สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเล่าเรื่องหลอนๆตอนไปเที่ยวให้ฟังนะคะ เรื่องนี้เกิดนานแล้วประมาณ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา ปี สองห้าสี่แปด เรากับครอบครัวพากันไปเที่ยวที่จังหวัดแห่งหนึ่งทางภาคใต้นะคะ เพื่อไปดำน้ำกัน พอไปถึงก็เข้าพักที่โรงแรมในตัวเมืองค่ะ เรากับเพื่อนก็นอนห้องหนึ่ง พ่อกับแม่นอนห้องหนึ่ง แล้วก็น้องชายกับน้องสะใภ้ก็แยกไปนอนอีกห้องหนึ่ง ซึ่งตรงข้ามกับห้องเรานะคะ ตอนเช้าน้องสะใภ้ก็ลงมาขอเปลี่ยนห้องกับพนักงาน ซึ่งพนักงานก็ไม่ได้ถามหรือได้ไม่ได้แปลกใจอะไรก็ให้เปลี่ยนโดยดี เราถามน้องสะใภ้ว่าเกิดอะไรขึ้น น้องสะใภ้บอกว่าเมื่อคืนตอนนอนอยู่มีผู้หญิงมายืนอยู่ข้างเตียง บอกว่าเขาเป็นหมอนวดมาจากทางภาคเหนือ ถูกผู้ชายชื่อสมคิดฆ่าตายที่ห้องนี้ให้ไปแจ้งตำรวจให้หน่อย น้องสะใภ้กลัวมากก็เลยเดินไปหยิบสร้อยพระ แล้วก็ไปปลุกน้องชายให้ย้ายไปนอนห้องแม่ด้วยกัน พอไปถึงห้องแม่สักพักหนึ่งเสียงโทรศัพท์ที่ห้องแม่ดังขึ้น น้องสะใภ้เป็นคนรับโทรศัพท์ มีเสียงตามสายมาว่านอนหลับสบายดีไหมเจ้า น้องสะใภ้ก็รีบวางหู คือทุกคนก็กลัว แต่ว่าจะไปแจ้งตำรวจให้ก็ไม่ได้มีหลักฐานที่จะไปบอกตำรวจใช่ไหมคะ เราก็เลยไปวัดไปทำบุญให้กับผีตัวนั้นแทนนะคะ วันนั้นเราก็เที่ยวตามโปรแกรมกันตามปกตินะคะ กว่าจะกลับมาถึงโรงแรมก็มืดแล้ว ทุกคนก็แยกย้ายกันเข้าห้องนอนนะคะ จนประมาณตีสามมีผู้ชายมานอนห้องที่น้องสะใภ้เรานอนนะคะ วิ่งร้องออกมาว่าช่วยด้วยผีหลอกผีผู้หญิงหลอกอะไรเงี้ย ทุกคนก็ออกมาจากห้องอื่นๆนะคะ มาช่วยกันปลอบเขาบอกว่าฝันไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่มีหรอกให้กลับเข้าไปนอน เขาก็ยอมกลับไปนอนแบบสภาพก็น่าสงสารเรากับเพื่อนก็มองหน้ากัน แล้วก็เมากันถึงเช้าไม่ได้นอนนะคะ จนมาถึง ปลายปีเราจึงรู้ว่าผีผู้หญิงคนนั้นน่ะพูดทั้งหมดคือเรื่องจริง เพราะในปลายปีเดียวกันนั้นเองมีข่าวว่าตำรวจจับฆาตกรต่อเนื่องห้าศพได้ โดยที่เหยื่อล้วนเป็นผู้หญิงขายบริการในจังหวัดต่างๆนะคะ รวมถึงในจังหวัดที่เราไปเที่ยวกันด้วย และโรงแรมกับห้องก็เป็นห้องเดียวกับที่น้องสะใภ้เรานอนในคืนนั้นนะคะ ซึ่งที่สำคัญเลยก็คือฆาตกรต่อเนื่องคนนั้นน่ะมีชื่อว่าสมคิด หลังจากนั้นสมคิดถูกจับขังคุกประมาณหกปี แล้วเขาก็ได้ถูกปล่อยตัวออกมา ซึ่งไม่ใช้เวลาไม่นานเขาก็ก่อเหตุซ้ำเดิมอีกนะคะ จนตำรวจตามจับได้บนรถไฟในขณะที่เขากำลังหลบหนีนะคะ ล่าสุดก็คือศาลสั่งตัดสินประหารชีวิตเขานะคะ แต่เราก็ไม่ได้ตามข่าวต่อว่าเขาถูกประหารไปหรือยังหรือยังไงอะไรเงี้ยค่ะ ใครได้ตามข่าวต่อช่วยมาเม้นไว้ด้วยให้ให้ทราบด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องน้องใหม่ ที่เพิ่งเริ่มทำนะคะ ให้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ